ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
นะบุคคลที่อีมันศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่มีความอีมันที่เหนียวแน่นต่ออัลลอฮฺต่อรอซูล ต่อหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องตามอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะยกยัรฟะ นะอัลลอฮฺจะยก แต่มันไม่ค่อยเห็นกับตาหัวนี่แหละนะพี่น้องนะบางที่อัลลอฮฺตะอาลายกนี่ แต่เรานึกไม่ได้ อ่าเนี่ย เรานึกไม่ได้เราคิดไม่ออก นะ คืออย่างน้อยพี่น้องลองคิดเลยตา ตามใจเศรษฐกิจมันจีตกตรงตกต่ำสักเท่าใดพี่น้อง นะตามใจอะไรมันจีแพงเนาะถ้าเราอยู่ในฐานในหลักการของศาสนานี่เราไม่เดือดร้อนเลย จนกระทั่งเพื่อนพี่น้องญาติต่างศาสนาถามว่าโอ้แหล่บังต้นอยู่พลือเลยไม่เดือดไม่ร้อนอ่า น้ำมันลิตรห้าสิบก็ได้อยู่ปานนั้นแหละลิตรสิบห้าก็อยู่ปานนั้นแหละของแพงก็อยู่ปานนั้นแหละมาเฝ้าที่มัสยิดอยู่อืม อ่ามันเคยมีนิทานนิดนึงนะคำอยู่พี่น้อง อ่า อ่ามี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 อ่าเพื่อน พี่น้องต่างศาสนาเขาก็ มาจากปากกลางนู้นเลยนะกลางเนื้อมาอยู่ทำงาน อ่าที่ปโน อ่ามีบ้านพักนะเคยจ้างทางป่าก็คือทางทางป่ายางก็คือทางไม่ฟามารับจ้างตัวไปพี่น้องอ่าเนี่ยขุดบ่อขุดหลุมรับรับพี่ รับทำงานตลอดไม่ความว่า ก็มาอยู่ แต่ขณะเดียวกันบาโบที่ชนเรานี่พี่น้องปวดรุงมาถึงขึ้นบาไลอ่า ปวดลงมาถึงลงบาไลมันตื่นมากี่ที่มันไปทำงานแล้วเอ๊ะแล้วทุกครู่นั้นมันอะไรกินสักที่ยังไงอะไรมันกินอ่านี่มันงงพี่น้องเขางง ตรงนี้แต่ มันว่ามันทำจานแล้วตีสิบสองเปงอ่าปักเตียง ตีหนึ่งลงอ่าตีหกขึ้นพี่น้องว่าคำโน่นว่ารุงทำงาน มากี่ที่รับบานไปแล้วสิบห้าวันสิบหกวันลบมาเลยมาถึงทำงานต่ออ่ะเลยทุกคู่นี้มันอยู่อยู่พันนี้ไม่ทำอะไรนี่อดตายอดตายอดตายวันนี้ <laughs> เนาะอดตาย เออเนี่ยพี่น้องเลยน้องพี่น้องลองคิดเลยว่าสำคัญจริงๆถ้าเมื่อว่าบุคคลนั้นมีอิลมูชาโรอยู่นี่พี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกให้ ถึงแม้มนุษย์ทางโลกพี่น้องปากัดกันเหยียบย่ำสมมติว่าเออหยามันกินคนนี้เราปากัดอย่ายืนให้มันสมมติว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนดตักเดให้ทั้งหมดพี่น้อง นี่แหละนี่แหละนี่แหละนิทานที่เขาเคยเล่าอะไรล่ะอันมารฮุมกุลีชายาที่ว่าพี่น้องเคยได้ยินประวัติที่ว่านั่นเนาะ นะที่ก็ลบจากอ่าวัววัดจากจากอะไร เนาะอ่าที่วัดนั่นเนาะ อ่าเลยพาแกเขียวว่าแล้วอู้อิสลามสู้สู้เอาป้าไปชนอะไรปันปลือล่ะมีอะไรดี ตอบภาษาชาวบ้านโบโบว่าอืมถ้าได้ไอ้นี้พี่น้อง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไม้เลยว่านั่นอ่าเออเอาไปตักอันนั้น เนี่ยพาไปเรียน มันได้จริงๆพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้อง นี่แหละปันลูกหลานของเราพี่น้อง นะให้ส่งไปร่ำเรียนให้ได้รับอิลมุชาโรแล้วถ้าได้ตัวนี้อินชาอัลลอฮ์แน่นอนพี่น้องอยากกินแหละ นะ ชีวิตอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้สลามัตทางดุนยาทางอาคิเราะห์เนี่ย ถึงแม้ดุนยาเบี้ยไม่มากไม่มีเงินแสนเงินล้านกับเพื่อนพี่น้องเทวา มีความสุขไม่เดือดร้อนอาคิเราะห์ก็เราได้เต็มๆดุนยาก็อัลลอฮ์ให้ความสะดวกให้ความง่ายได้เนี่ยตัวละมานอตวันยัรฟะอัลลอฮ์ตะอาลาจะยก นะ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดย ช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น